เข้ามาในเบรกสุดท้ายแล้วนะคะ ยังพูดคุยกับทนายได้อยู่นะคะ มีสายจากพัทลุงนะคะ มารออยู่แล้วนะคะ คุณมะเนียมนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยังอยู่ไหมคะ คุณมะเนียมยังอยู่ไหมเอ่ย จากพัทลุงเมืองลุง
บ้าน
บ้านใครเอ่ย
บ้านผมครับ
<laughs> นะคะน่าจะหลุดไหมคะ
แต่ว่าเขา สายหลุดใช่ไหมครับโอเคครับไม่เป็นไร
สายหลุดนะคะ เดี๋ยวยังไงโทรเข้ามาใหม่นะคะ
ครับ
อาจจะรอช่วงเบรกนานไปนิดนึงนะคะค่ะ
ครับ
เมื่อสักครู่เราติดกันอยู่เรื่องไหนนะ ที่ดิน
ครับ
แล้วก็มาพอมาเบรกในเรื่องของ ภาพหลุดยังไม่จบ
ครับ
<laughs> สายเข้ามาก่อนเขา
เอาจะต่อเรื่องนี้ใช่ไหม
ใช่ไหมข้องใจอยู่ไงคะว่ามันยังไงหนุ่มๆเขาปกติเขาจะต้องดูภาพพวกนี้อยู่แล้วหรือเปล่า
เป็นภาพแบบไหนเนี่ย
เป็นภาพยังไม่เห็นภาพใช่ไหมคะ
ยังไม่ดูเลยอ๋อขนาดนี้เลย
ขนาดนี้เลยซึ่งไม่น่าหลุดออกมาได้
ภาพขนาดนี้ ครับ
นะคะ ในฐานะที่แบบว่าถ้าเกิดนั่งดูอยู่ทางบ้านนี่ตกใจนะ
หรือว่าอยากให้แก้ง่วงหรือเปล่าครับเนี่ย
<laughs> ไม่อันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> เกิดอะไรขึ้น มีใคร
แต่ว่าในสภามันก็
พูด ไม่ควรน่ะสภาอันทรงเกียรติไม่น่าจะมีภาพแบบนี้นะ
ไม่ใช่ควรไม่ใช่เรื่องไม่ควรต้องห้ามเป็นเรื่องต้องห้าม
ไม่ควรจะมีหลุดเลยอ่ะ ใช่ไหม
นะ
คะมีสายเข้ามาแล้วนะคะคุณมะเนียมนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ถามเลยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
จ้าถามเลย
สวัสดีครับ
ค่ะ
คุณมะเนียมคะปิดเสียงทีวีให้น้องนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราคุยผ่านโทรศัพท์นะคะ
ค่ะ
อยู่อำเภออะไรอยู่อำเภออะไรเนี่ยยินเสียงนกหลงว่าจกอยู่นี่
คุณมะเนียมค่ะ
ค่ะ
ถามเลยค่ะ
เชิญครับ
อ๋ออยากถามว่า อะไรอ่ะพูดใต้ได้ไหมคะ
ได้ครับได้
ได้ค่ะได้ค่ะ
อยู่อำเภอไหน
เออพูดใต้โอ้ปัตตาลุง
อยู่แถวไหนครับบ้าน
อยู่แถวตะบดนี่
อ๋ออยู่โมดแก่ๆกัน
อ๋ออยู่แก่กันเนอะ
ครับ ผมอยู่ป่าบอนครับ
อ๋อน้องอยู่ไหน
ป่าบอนครับป่าบอนตำ
อ๋อป่าบอนเออซึ่งเนี่ยปียกตามมัน
ครับ
ว่าคดีบ้านคดีเรื่องลูกปีนะ
ครับ
ส่งไปโน่นแล้วนะกระทรวงยุติธรรมมัน
ครับ
บอกอันนั้นประเทศอะไรซึ่งส่งซึ่งก็ตัดสินมันเป็นเปลือยก็ว่าก็มีการตอบแทนนายนั่น
คดี อ๋อปนี้แหละ พีมาเนียม ใน
ค่ะ
กรณีขาตอบแทนให้ไปติดต่อเตยุติธรรมจังหวัดครับแต่พัทลุงนะ สำนักงานยุติธรรมจังหวัดนะครับมีทุกจังหวัดเลย
อ๋อ
สำนักงานยุติธรรมจังหวัด
อันนั้นไปติดต่อเรียนถึงกันนี่แบบว่า เป็นเปลืองเขาไม่มีอะไรกันเขาว่าเป็นเปลืองไม่ทราบนี่นะ
เอาก็ต้อง
อันนี้อยากทราบ
เอาถ้าเป็นนั้นผมไม่สามารถไขรายละเอียดว่าทำไมจึงมีสิทธิ์ได้หรือไม่ได้มันผือนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวปริมาเนียมโทรมาผมรายละเอียดก็ได้นะ เดี๋ยวรายละเอียดโทรมาผมก็ได้เดี๋ยวนะครับ 0850926195นะครับจดเบอร์ไว้
เดี๋ยวต้องจดมือไหมนะ
ครับ
เดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นเบอร์โทรให้ละกันนะคะ คุณมะเนียมจะได้ดูที่หน้าจอเราจดไว้นะคะ
ค่ะ
นะเดี๋ยวน้องขึ้นให้ละกันนะคะ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตรับสายคุณวัดจากกรุงเทพเลยละกันค่ะ
ครับ
คุณวัดสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
คุณวัดคะปิดเสียงทีวีให้น้องนิดนึงนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราคุยกันผ่านโทรศัพท์นะคะ
ครับผม
ค่ะถามเลยค่ะ
ครับผมผมอยากถามเรื่อง เอกสารสิทธิ์สปกเนี่ยครับมันสามารถที่จะยกเลิกเพิกถอนได้ไหมครับ
เอกสารสิทธิ์สปก
ใช่ครับ
ยกเลิกได้นะครับถ้าทำผิดวัตถุประสงค์นะครับ
คืออย่างนี้ คือผมมีพี่น้องเนี่ยครับ9คน
ครับ
แล้วทีเนี้ยไอที่ดินตรงเนี้ย <coughs> ที่ดินอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยครับมันเป็นของแม่
ครับ
แต่ทีนี้ที่ดินตรงเนี้ยเป็นชื่อของพ่อของแม่ครับ
ครับ
คืออย่างนี้แล้ว ก็คือทั้ง9คนเนี่ยมาทำงานในกรุงเทพกันหมดอะทีนี้เหลือพี่น้องอยู่2คนเนี่ย
ครับ
เขาเอาที่ดินประมาณ30ไร่ตรงเนี้ยไปทำสปกแบ่งกันแค่2คนนะครับ
อ๋อคือที่ดินตรงนี้ พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ไหมครับ
เสียไปแล้วครับ
เสียไปแล้วก็จะตกทอดเป็นมรดกนะครับจะเป็นมรดกตกกับลูกทุกคน
ครับ
แต่ว่าคุณไปเช็คเอกสารรายละเอียดที่สปกใหม่นะว่าทำไมจึงยกให้กับลูกแค่2 คนนะครับ ไปเช็คเอกสารอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ไปเช็คแล้วอ่ะเขาปริ้นเอกสารมาให้เขาบอกว่าที่14ไร่อ่ะ เป็นของพี่เป็นของพี่คนที่สอง แล้วอีก30ไร่อ่ะ
ไม่ คุณ
ประมาณนี้ครับ
เพราะว่าคุณไม่ได้สละมรดกเพราะฉะนั้นคุณก็ยังมีสิทธิ์อยู่นานแล้วยังครับเนี่ย
เขาเพิ่งไปเอกสารสิทธิ์เพิ่งจะออกมาเมื่อประมาณ3ปีอะครับ
นะคุณต้องรีบไปเช็คนะครับคุณต้องรีบไปเช็ค
ผมไปเช็คแล้วครับแต่ผมไม่เข้าใจ เขาก็คือว่าทำไมเขามีสิทธิ์ที่จะแบ่งกันเองได้เหรอครับ
คือแบ่งได้เขาตามจริงสปกเขาก็ต้องถามว่ามีลูกกี่คน 4-5 คนเนี่ยก็ต้องแบ่งให้กับลูกทุกคน ถ้ากรณี ที่บอกว่าทำไมมาแค่กันแค่2 คนแค่นี้นะครับเขาบอกว่าอีกคนอื่นไม่เอานะฮะหรือสละมรดกอะไรต่างๆนะ
ใช่
ไม่ทราบว่าเขาทำหลักฐานอะไรไว้บ้างผมก็ไม่ทราบได้อันนี้เป็นรายละเอียดนะครับผมจะตอบแทนสปกก็ไม่ได้ก็อาจจะมีหลักฐานอย่างอื่นซึ่ง ว่าคุณเนี่ยสละมรดกอะไรต่างๆนะคุณไม่ประสงค์ที่จะใช้ประโยชน์ในที่ดินตรงนี้ต่อไปเขาอาจจะตกกับคน2 คนนี้ที่เข้าไปติดต่อกับสปกนะครับ
คือคนที่เอาที่ได้สปกเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะมาแบ่งให้น้อง
ถ้าแบ่งให้น้องนะครับเป็นการครอบครองแทนเป็นการครอบครองแทนคุณต้องต่อสู้ว่าเป็นการครอบครองแทนยังไงก็เกิดกรณีพิพาทกับพี่น้องคุณนะฮะ
แต่สุดท้ายเขาไม่แบ่งครับสุดท้ายเขาก็ไม่แบ่งให้
คุณก็ต้องใช้สิทธิทางศาลในการขอแบ่งทรัพย์มรดกตรงนี้นะครับ ที่เขาครอบครองแทนกับลูกถ้ามีคุณมีหลักฐานอะไรว่าจะครอบครองได้อย่างน้อยคุณก็มีสิทธิ์แหละคุณเป็นลูกนะครับแล้วเขา ตกปากรับคำด้วยวาจาว่า จะแบ่งให้นะครับจะแบ่งให้ กับพี่น้องคนอื่นที่ยังไม่มีชื่อนะครับการมีชื่อไม่ได้ว่าเป็นเจ้าของยังไงที่ดินนี้ก็จำเป็นของหลวงอะไรของหลวงนะ
ค่ะ
สปก.เพียงเป็นมีสิทธิทำกินในที่ดินใช้ประโยชน์ในที่ดินแค่นั้น
ต้องถามว่าคุณวัดเข้าไปทำกินตรงนี้ด้วยหรือเปล่าจริงๆแล้ว
ไม่ใช่ครับคือผมเป็นญาติอะแต่ทีนี้ผมมาทำงานอยู่กรุงเทพแต่เขาบอกว่าคือที่นาเนี่ยคือทำกินมาตั้งแต่แม่แล้วอะ
อันนั้นไม่ว่ากันนะครับโอเครู้แล้วตอนนี้มันเลยขั้นตอนตรงนั้นมาแล้วนะครับ
แต่ทีนี้ ครับแล้วก็พี่น้องสองคนเนี่ยคือเขาจะอยู่ที่ต่างจังหวัดใช่ไหมครับแล้วผมเนี่ยคือมาทำงานอยู่ที่กรุงเทพ ก็คือไม่ได้ใส่ใจที่ตรงนั้นน่ะ
เขาอาจจะบอกว่าอาจจะสละสิทธิ์ก็ได้เขาเรียกสละสิทธิ์การครอบครองนะ
ค่ะ
เขาบอกอาจจะสละสิทธิ์การครองว่ามันเกิน
เขาอาจจะแจ้งไว้อย่างนั้น
2-3 ปีแล้วนะที่ดินถือว่าเป็นที่ดินไม่มีเอกสารสิทธิ์ที่ดินมือเปล่านะครับ ถ้าสละก็ถือว่าสละสิทธิ์การครอบครองไม่เข้าไปทำประโยชน์ในที่ดินเนี่ยถือเป็นการสละสิทธิ์แล้วอันนี้มันก็ 2-3 ปีแล้ว
3 ปี
แต่ยังไงถ้าว่าเป็นการครอบครองแทนนะหรือครอบครองร่วมกันทำประโยชน์ร่วมกันในที่ดินเนี่ยก็ยังมีสิทธิ์ที่จะได้อยู่ นะครับรายละเอียดตรงนี้แต่ว่าคุณต้อง ทาง ใครนะ
คุณวั
คุณวัดเนี่ย
ดนะคะ
ครับ
ก็ต้องไปชี้แจงรายละเอียดว่าต้องไปติดต่อที่สำนักงานที่ดินแล้วดูเหตุผลทำไมจึงยกให้กับสองคนนี้ก็อาจจะมีบันทึกไว้ก็ได้นะครับไปคัดก่อนว่าจะตีตนขอคัดถ่ายก่อน
ไปขอขัด
หรือเขายกให้เฉยๆหรือเป็นมีข้ออ้างก็ต้องมีการบันทึกกันไว้นะมันอยู่ๆยกให้โดยไม่มีการบันทึกมันผิดปกตินะครับ
คือจริงๆอะผมก็คือสรุปเลยคือผมต้องการส่วนแบ่งมรดกของแม่ตรงนี้อะครับ
ก็นั่นแหละคุณต้องไปติดตามมาส่วนแบ่งกับผมผมว่าให้คุณไม่ได้นะครับคุณต้องไปที่สำนักงานที่ดิน
คุณ วัดลองดำเนินการตามที่ทางทนายแนะนำก่อนนะคะแล้วก็
แนะนำไว้ นะครับ แนะนำได้ ครับ
ไอ้ที่สำนักงานสปกใช่ไหมครับ
จดเบอร์ทนายไว้ด้วยนะคะ
ใช่อยู่จังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพใช่ไหมคะ
อยู่อุดรธานี
อ๋ออุดร
อุดรสปก.กรุงเทพไม่มี
ที่อุดร
มีแต่ที่ตั้งสปก.สำนักงานใหญ่ครับ
เจ้าตัวอยู่กรุงเทพต้องไปติดต่อที่นู่นเลยนะคะ
ต้องไปติดต่อที่อุดรธานีไปคัดถ่ายรายละเอียดมาให้หมดว่าทำไมมีการยกที่ดินให้กับสองยกสิทธิ์นะฮะ
ครับ
ค่ะ
สิทธิ์ครอบครอง
พี่น้องกี่คนคะเนี่ยน่าจะ3
ยกสิทธิ์
เก้าคน
9 คนอ๋อค่ะ
9 คน มันก็แบ่งกันไม่พอแล้วที่ดิน10 กว่าไร่9 คนเนี่ยนะครับ
30 ไร่30 กว่าไร่
30 ไร่ก็ได้คนละ 2 ไร่กว่าๆ
30 ไร่ ค่ะ
เขาถือว่าคุณลูกคนอื่นสละสิทธิ์การครอบครองไม่ทำประโยชน์ในที่ดินก็อาจจะหลุดได้นะถ้าเป็นการสละสิทธิ์แล้ว
แล้วมันต้องมีเอกสารอะไรไหมครับสละสิทธิ์ต้องมีเซ็นว่าสละสิทธิ์ไหมครับหรือว่าปากเปล่า
ปกติมันต้องมีนะแต่เจ้าหน้าที่ไม่บกพร่องนะไม่ก็ต้องมี นะครับ ต้องมีถ้าเกิดว่ายังไงสละสิทธิ์เฉยๆเขาอ้างอิงก็อาจจะทำกันได้ผมไม่รู้นะรายละเอียดต้องไปดูเอาเอง เพราะฉะนั้น
ต้องไปเช็คข้อมูลให้ก่อนแล้วโทรมาถามดีกว่านะคะคุณวัดดีไหมคะ
ต้องเช็คข้อมูล นะครับ เดี๋ยวกลายเป็นผมเนี่ยไปกล่าวหาเจ้าหน้าที่สปกนะว่า
ครับครับผม
ค่ะ
ทำเอกสารไม่ถูกต้องอะไรพวกเนี้ย
นะ
เพราะฉะนั้น ก็คุณต้องไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งเพราะว่าสปกนี้ยังไงมันก็เขาไม่ได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินอยู่แล้ว
ครับผม
เพียงแต่มีสิทธิครอบครองแค่นั้นแหละครับเพราะฉะนั้น
ครับ อ๋อ
ถามว่ามันสละสิทธิ์กันได้ไหมมันก็สละสิทธิ์กันได้นะครับ
เพราะว่าบางท่านอาจจะไม่ประสงค์ที่อยากจะทำกินตรงนั้น
เลยส่งมอบการครอบครองให้พี่น้องไปแล้ว
ให้พี่น้องกันไปเพราะว่าตั้ง9คนเนี่ยอาจจะมีคนทำจริงๆสัก
นะ
2-3 คนเท่านั้นเอง
ใช่คนอื่นไม่ได้ทำประโยชน์แล้วเขาก็เห็นแล้วว่านะครับ
นะคะ 2คนที่
คงจะเป็นตามนี้จริงอะไรนะ
ค่ะ
แต่ยังน้อยว่าน่าจะบันทึกไว้บ้างเผื่อว่ากันปัญหาวันข้างหน้าถ้าเกิดสปกทำอย่างนี้บ่อยๆก็เกิดความเสียหายกับประชาชนเช่นเดียวกันนะครับ
นะ ค่ะคุณวัดคะแนะนำอย่างนี้นะคะลองไปตรวจสอบที่อุดรก่อนละกันนะคะแล้วมีอะไรเดี๋ยวโทรมาพูดคุยกันอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ครับผม
ดีไหมคะ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
นะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ นะแบบกรณีแบบนี้ก็ซับซ้อนอยู่เหมือนกัน
ก็น่าเห็นใจก็อยู่นะเพราะว่าบางคนมาทำงานในกรุงเทพเยอะนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกๆบางพี่น้องบางคนก็ทำประโยชน์พี่น้องหลายคน
ลูกพี่น้องหลายคน ค่ะ
คือจริงๆถ้าแบ่งกันถ้าเกิดว่ายกให้ก็ได้ถ้าที่ดินมันไม่เยอะหรือว่าอาจ จะเป็น ให้เป็นเงินเป็นทองเสียค่าสิทธิ์ค่าอะไรที่จะได้รับนะเพราะว่าทำกิน
ค่ะ ถ้าไปทำกินแล้วมีรายได้มาอาจจะแบ่งให้น้องๆอย่างนี้ก็สามารถใช่ไหมคะ
นะ ครับแต่ว่าถ้าที่ดินมันอยู่ในตลาดสามารถสร้างบ้านสร้างอะไรได้ใน2 ไร่นี้ก็ถือว่าเยอะนะ
ค่ะ
ถ้าอยู่ต่างจังหวัดอยู่ใกล้ชุมชนอะไรพวกนี้นะ
นะคะ
ราคามันก็อาจจะสูงแต่หากว่ามันอยู่ไกลออกไปห่างไกลก็ราคาก็น้อยนะ
นะก็แล้วแต่สถานที่นะคะ
ครับ แล้วแต่สถานที่ว่า
ว่าจะยังไงนะคะวันนี้แหมพูดคุยกันรู้สึกว่าเวลาหมดไวไปหรือเปล่านะคะทีมงานบอกว่าหมดเวลาแล้วนะคะยังไงก็ฝากรายการคลายทุกข์ประชาชนนะคะกับหนังสือกฎหมายคลายทุกข์นะคะฝากไว้ใครที่ดูไม่ทันก็อ่านเล่มนี้แทนละกันสงสัยตรงไหนก็โทรเข้ามาพูดคุยในรายการนะคะ
ที่ดินนะ ครับ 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 ครับ
วันนี้น้องกับทนายวัฒนาต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ